เราสามารถจะปิดคอมพิวเตอร์ในการคลิกไปที่ไอคอนของ Shutdown ที่ Taskbar เพียงคลิกเดียวเท่านั้นนะครับ โดยปกติเวลาที่เราจะปิดคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็คลิกไปที่เมนู Start คลิกไปที่ Power นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Shutdown ซึ่งใช้การคลิกหลายครั้งนะครับ แต่เราสามารถจะคลิกไปที่ไอคอนของ Shutdown ที่ Taskbar เพียงคลิกเดียวเท่านั้นก็ปิดคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ ถ้ามีอะไรมาดูกันครับ อันดับแรกเราไปสร้าง shortcut บน Desktop ก่อนครับ คลิกเมาส์ขวา แล้วก็คลิกไปที่ New คลิกไปที่ shortcut พิมพ์คำว่า shutdown ลงไป แล้วก็วรรค slash s อันนี้คือเป็นการ shutdown แล้วก็วรรค slash t แล้วก็วรรคแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็วรรค slash f slash f นี้ก็คือเป็นการบังคับปิดโปรแกรมต่างๆ ที่ทำงานอยู่ หรือที่มีงานค้างอยู่แต่ยังไม่ได้มีการบันทึกนะครับ อันนี้ก็คือจะปิดเลย โดยไม่มีการถาม แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะให้มีการถามก่อนสำหรับงานที่ยังไม่ได้บันทึกนะครับ เราก็ลบ slash f ออกนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างนี้จะใช้ slash f นะครับ จากนั้นก็คลิก next ครับ แล้วก็ตั้งชื่อ แล้วก็คลิกไปที่ finish นะครับ เราก็จะได้ไอคอนมาแล้ว ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนรูปของไอคอนนะครับ เราก็คลิกเมาส์ขวา แล้วก็คลิกไปที่ property change icon แล้วก็คลิกไปที่ไอคอนนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเค แล้วก็คลิกโอเคนะครับ เราก็จะได้ปุ่มสำหรับ shutdown เครื่องแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเก็บเอาไว้ที่ Taskbar นะครับ เราจะไปปักหมุดเอาไว้ที่ Taskbar เราก็คลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกไปที่ Pin to Taskbar นะครับ เราก็จะได้ไอคอนแล้วนะครับ ไอคอนที่อยู่บน Desktop เราก็สามารถจะลบทิ้งได้นะครับ ต่อไปเวลาที่เราต้องการจะปิดเครื่องนะครับ เราก็มาคลิกที่ไอคอนนี้นะครับ ก็จะปิดคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ